ปัจจุบันนะคะเฟย์ดูแลถึง สาม บริษัทนะคะ ก็คืออยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Family Business ของเฟย์เอง อันแรกก็คือ แน่นอนคือที่ทุกคนจะได้รู้จักอยู่แล้วก็คือเป็น เอ็ม ดี ของ Iceland Spring Thailand นะคะ คือทำหน้าที่ทั้งหมดเลยทั้ง ขาย Marketing ดูแลทุกอย่าง Back Office Front Office อันนี้ทุกคนก็จะคุ้นชินกันอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเฟย์เองก็ทำเกี่ยวกับ Public Relations ด้วยในในส่วนนี้นะคะ อันที่สองก็คือ Masuma ประเทศไทย ซึ่งก็เป็น Family Business นะคะ ทำเกี่ยวกับน้ำ Total Water Solution ที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องกรองน้ำ หรือระบบน้ำต่างๆ คือเราเป็น Total Water Solution จริงๆ คือนึกถึงน้ำนึกถึง Masuma อันที่สามก็คือกลุ่มธุรกิจ มี Money นะคะ ซึ่งทำเกี่ยวกับ สถาบันการเงินระดับ กลางถึงเล็กนะคะ ที่ชื่อว่ามี Money Money มีเงินนะคะ ก็เป็นกลุ่มธุรกิจโรงรับจำนำมีหลายๆสาขาอยู่ในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ปริมณฑลด้วยค่ะ คือตอนแรกเนี่ยค่อยๆปรับไปเนาะ เพราะว่าเฟยเข้าใจว่าแฝดอาจจะมีการ behave หรือพฤติกรรมที่ใกล้เคียงกัน อันนี้เขาเป็นแฝดหญิงและแฝดชายและแฝดคนละฝาใช่ไหมคะ คนละไข่ เออ มีความต่างกัน แต่เฟย์ก็ค่อยๆปรับมา เพราะตอนแรกเฟย์จับเขานอนด้วยกัน เฟย์อยากให้เขา เหมือนกับเติบโตมาแล้วเอออยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่พอมาถึงจุดๆหนึ่งเฟย์รู้สึกว่าการนอนของเขาต่างกัน แล้วเฟย์อยากให้คุณภาพของการนอนของเด็ก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญ เนื่องจากเขาจะพัฒนาได้รวดเร็วในช่วงระยะเวลาที่เขานอน เฟย์ก็เลยต้องจับเขาแยกนอน แล้วมันก็มีความน่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนเช้าเวลาเขามาเจอกันเนี่ย น้องโคลเอเขาจะตื่นเต้นและดีใจที่แบบเห็นหน้าพี่ชายเขา เขาก็จะยิ้มเหมือนแบบโอ๊ยฉันได้เจอพี่ชายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนโคลินเองก็จะมีความน่ารักมาก คือมีความเป็นพี่ชายชอบแบบ คิดเอาเองนะคะ ปกป้องดูแลน้องสาวทุกครั้งถ้าจะถ่ายรูปเขาก็จะเอามือมาจับน้องสาวเขา หรือถ้าจะทำอะไรเขาก็จะเอามือมาจับน้องสาวเขา คือเหมือนเหมือนมีความสัญชาตญาณว่านี่คือน้องของฉัน ซึ่งอันนี้ก็ค่อยๆปรับกันไปกับการเลี้ยงดูหรือแม้กระทั่งว่าการรับประทานอาหาร อย่างน้องโคลเอเนี่ยเขาจะไม่ชอบนมผงเลย เขาจะ เอ่อ เขาเขาจะเรียก favor นมแม่เป็นหลัก แต่โคลินนี่ได้ทุกอย่าง ดื่มได้ทุกสิ่ง แล้วรับประทานได้ทุกอย่าง หมายถึงชอบรับประทานในการอ้าปากแล้วก็กลืนอะไรลงไป แต่ว่า เป็นคนที่แพ้อาจจะมีโอกาสที่จะแพ้ง่ายกว่าโคลเอยกตัวอย่างเช่นวันก่อนเฟยไปทาน Norway lobster มา กลับมาถึงบ้าน ก็ให้นม พอให้นมเสร็จไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับโคลเอเลยทุกอย่างปกติ ตื่นมาคอลินตาบวมเป็นเม็ดๆ ก็คือแพ้สารที่แช่กุ้งที่ขนมาจากนอร์เวย์ แต่โคลเอเนี่ยเป็นคนกินยาก ทานข้าวยาก แต่ไม่เคยแพ้เลยเลย ทานยากแต่ไม่แพ้ ไอ้คนชอบกลืนชอบทานแต่มีโอกาสที่จะแพ้ง่ายกว่า แล้วเขาก็คือแฝดเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปว่าจะทำยังไง แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือเฟยคิดว่าในแต่ละช่วงของชีวิตเนี่ย เอ่อ definition ของคำว่า family อ่ะมันต่างกัน อย่างตอนวัยที่เฟยเด็กกว่านี้แล้วยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย family meaning เนี่ยมันก็คือตัวเฟยเอง พี่ชายน้องชายคุณพ่อคุณแม่ เฟยก็จะให้ความสำคัญกับการที่เฟยไปเจอคุณพ่อคุณแม่เฟยหรือ spend time กับน้องสาว อย่างก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่เฟยจะแต่งงานเฟยก็จะอยู่กับไข่มุก เราก็จะสนิทกัน จะทำอะไรร่วมกัน เจอคุณพ่อคุณแม่ทานทานข้าวกัน เจอกันหลัง ช่วงเวลาที่เฟยไม่ได้ทำงานนะคะ แล้วก็มีไปเจอเพื่อนอะไรก็ว่าไป แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยพอเฟยแต่งงานมาแล้วเนี่ย ก่อนที่ที่จะมีลูกก่อนก่อนหน้านี้นะคะ เฟยก็ family ของเฟยก็คือสามีเฟย เฟยก็จะใช้ชีวิตกับเขาเยอะมาก แล้วเราสองคนเป็นคนชอบ travel เราก็จะเดินทาง travel ทุกๆปี ทุกๆ quarter เรียกว่าต้องต้องแบ่งเวลาในการท่องเที่ยว เอ่อ ลงความเห็นกันว่าปีหนึ่งเราจะต้องไป visit ให้ได้ สองถึงสาม ประเทศ แล้วเก็บไป จนเราอายุ จน retirement เลย แล้วก็แปลว่าเราจะได้เที่ยวรอบโลกอย่างเงี้ย เพราะว่าเฟยมีความตั้งใจว่าเฟยไม่อยากอายุเยอะแล้วค่อยมาเที่ยวกลัวเดินไม่ไหวเลยอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีการ ที่รู้สึกว่าเวลาเราได้ไปท่องเที่ยวเนี่ย เราได้เรียนรู้วัฒนธรรม ได้เรียนรู้เห็นสิ่งใหม่ๆ แล้วเวลาเราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยกับคนที่เรารัก อย่างเช่นสามีเรา เราก็จะได้ new experience ร่วมกัน แล้วมันก็จะรู้สึกดีเก็บไว้เป็น memory ที่ดี แต่พอมาถึงในปัจจุบันเนี่ย คำว่า family definition มันเปลี่ยนไปอีก เพราะว่ามีอีกสองชีวิตเข้ามาอยู่ใน ในในเฟยในครอบครัวของเฟยกับสามีนะคะ ก็คือเราก็จะต้องให้เวลากับลูกเรามากขึ้น เฟยเรียกว่ายังไม่ได้เป็นคุณแม่ในมุมมองนะคะ ของเฟยเองอาจจะยังไม่ได้เป็นคุณแม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทุกอย่างมันอยู่ในช่วงของการปรับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ช่วงสามเดือนแรกของลูกเฟยก็จะต้อง behave อย่างหนึ่ง ตัวเฟยกับสามีก็จะต้องปรับเข้าหาเขาอีกแบบหนึ่ง พอหกเดือนก็เปลี่ยนไปอีก อย่างตอนนี้กำลังเข้าสู่วัยที่กำลังจะเก้าเดือนเนี่ย เราก็มี plan สัปดาห์หน้าเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ก็พาลูกไปด้วย ก็จะไปหัวหินอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไปใกล้ๆ ซึ่งไม่สามารถยัง ไม่มั่นใจในการบินนะคะ เพราะว่าห่วงเรื่องของ โรคระบาดต่างๆนะตอนนี้ก็เลยเออเอาเป็นอะไรที่ ขับรถ เข้าถึงได้ง่ายก็จะพาครอบครัวไปแล้วก็จะแบ่งเวลาระยะเขาเรียกว่าอะไรระหว่างวันเนี่ยเฟย์ก็จะ spend time กับลูกด้วยแล้วก็ หาเวลาที่จะทำงานไปด้วยหรือว่าถ้ามีจังหวะก็จะดูแลตัวเองไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเรียกว่าโชคดีที่เฟย์เป็นคนที่พื้นฐานเป็นคนชอบทาน อาหารที่เกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้ว clean food ตั้งแต่ก่อนตั้งท้องจนมาตั้งท้องแล้วก็หลังคลอดด้วยซ้ำนะคะคือถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเฟย์จะทราบว่าเฟย์ต้องทานสลัดทุกวันทานแซนด์วิชหรือ clean meat พวกแบบว่า low fat หรืออะไรเงี้ยคือ enjoy ไม่ใช่เพราะว่าฉันอยากผอมแต่ enjoy แล้วก็ออกกำลังกายทุกวันถ้าเป็นไปได้ เอ่อดีที่ที่นี่ที่บ้านมีห้องห้องยิมอยู่อยู่แล้วก็เฟย์ก็จะออกกำลังกายวิ่งสลับกับเจอเทรนเนอร์หรือว่าทำคลาสพิลาทิสแล้วก็เล่นโยคะไปด้วยอันนี้เฟย์เชื่อว่าเวลาเรามี good heart rate ทำ cardiovascular ใช่ไหมคะแล้วก็ มีการได้ detox อย่างเงี้ยออกไปในทุกวันก็ทำให้เรารู้สึกดีและร่างกายก็แข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็เป็นน้ำที่ดีกับสุขภาพอย่างเช่นน้ำ Iceland Spring เนี่ยเฟย์เชื่อว่ามันทำให้ blood flow หรือ blood circulation ได้ดีแล้วก็มีการ detox ผิวสุดท้ายก็หลายๆคนก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเฟย์ไม่ค่อยบวมเท่าไหร่เลยนะหลังคลอดโดยปกติน่าจะมีน้ำหนักค้างอยู่ในตัวเองเฟย์ว่ามันมันเป็นอะไรที่พื้นฐานแต่ว่า ถามว่าทุกคนทำได้หรือเปล่าก็นั่นอีกเรื่องนึงเนาะอย่างเช่นสิ่งที่เฟย์พูดไปออกกำลังกายทุกวันดื่มน้ำเยอะๆ clean food clean eating อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทำทำได้ไหมทุกๆวันและทำได้ต่อเนื่องไหมเฟย์ว่าอันนั้นคือสิ่งสำคัญเกี่ยวกับรูปร่างแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับผิวเฟย์เชื่อว่า อย่างคุณแม่หลังคลอดเองมันจะเหนื่อยมากแล้วมันจะโทรมมาก แต่เฟย์ก็ยังไม่ ไม่ไม่ท้อต่อการที่ต้องบำรุงผิวเฟย์ใช้ครีมน้ำมันอะไรเงี้ยค่ะก็หมั่นทาหมั่นมาสหน้าใน ด้วยตัวเองหรือว่าจะไปที่ซาลอนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ต้องยกเครดิตให้ ความดีความชอบให้สามีเฟยเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในธุรกิจ real estate เนาะคือสร้างคอนโดแล้วก็ เขามี property หลาย ๆ ที่ที่ขายอยู่นะคะภายใต้ Green ในกลุ่มธุรกิจของเขานะคะ คือ เขา แต่ก่อนเนี่ยเฟย์เฟย์จะคิดว่าบ้านเนี่ยก็คือที่ที่พักอาศัย แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์สวย ๆ ที่เราชอบ แล้วก็มาอยู่ที่บ้าน แล้วถ้าเกิดจะต้องออกไปข้างนอกเราก็ไปเจอเพื่อนจบ คือใช้แค่ชีวิตแค่นี้ แต่เขาเป็นคน ให้คำนิยามแล้วก็สร้าง good experience ให้เฟย์ว่าการอยู่บ้านเนี่ย มันให้ความสุขกับเราได้มากกว่าที่เฟย์เคยคิดนะ เฟย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่จนมาวันที่เฟย์แต่งงานกับเขานะคะ คือเดิมทีเนี่ยเฟย์เฟย์จะมี มี imagination เขาเรียกว่าอะไรจินจินตนาการของเฟยในสมองเฟยว่าสมมติเฟยอยากได้ภาพอย่างเงี้ยในความเป็นบ้าน คือบ้าน off catalog เลยสวยงามมาก แต่เขาบอกว่าใช่อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่การที่เราอยู่ในบ้านนั้นนะเราต้องสร้างให้ความอบอุ่นกับมัน เช่นเราต้อง add warmth ความอบอุ่นต่างๆ เข้าไปในแต่ละ factor ที่เป็นเรา ยกตัวอย่าง สมมุติเราให้ดีไซเนอร์สถาปนิกมาออกแบบบ้าน เขาก็จะซื้อโต๊ะซื้ออะไรต่างๆ ตามตามสเปคที่เขาวางไว้ทำว่าสวยไหมสวย แต่มันจะแข็ง เราไม่มีความเป็นตัวเรา ไม่มีเสน่ห์หรือ character ของเราลงไป เพราะฉะนั้นคุณติเนี่ยเวลาเขาบอกเฟยเขาก็จะบอกว่าเราต้องใส่ความเป็นพวกเราลงไปที่มันจะแตกต่างจากบ้านที่อื่น ไม่ว่าจะการใช้ชีวิตฟังก์ชันต่างๆ ที่เป็นของเรา อย่างถ้าไปถ่ายบ้าน ถ้าถ้าเห็นบ้านนั้นก็จะเห็น world map world map นั้นเนี่ยก็จะเป็น collection ของ souvenir ที่เราไป travel รอบโลกมา หลาย ๆ บ้านอาจจะซื้อซื้อมาแล้วเก็บไว้ในกล่อง แต่สำหรับเราคือเราต้อง display ว่า เอ้ย มองปุ๊บนี่คือที่ที่เราเคยไปมาแล้ว มันก็จะ relate กับ memory ต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็นึกถึงปุ๊บ มันก็จะมีความสุขขึ้นมาทันที เหมือนเวลาเราได้ยินเสียงเพลง แล้วเราก็จะนึกถึงว่า เออ ใน moment นั้นเราเคยใช้ชีวิตแบบนี้แบบนี้ พอเรามองประเทศนี้เราก็จะนึกถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในวันนี้เนี่ย เอ่อ ความหมายของของคำว่าบ้านของเฟย์เนี่ย มันมันมันก็เป็นอย่างที่ที่บอกคุณรักว่ามันต้องมีความเป็นผู้อยู่ใส่เข้าไปในนั้น เป็นตัวเราเข้าไปอยู่ในนั้น นอกนอกเหนือจากนี้ถ้าจะเห็น wall of fame อะค่ะ ก็คือเราจะมี history ของลูกตั้งแต่เราแต่งงานหรืออะไรยังไง แล้วไปฮันนีมูนยังไงปุ๊บ วันนี้เรามีลูกขึ้นมาเนี่ย มันกลายเป็น activity ของ nanny ในเกือบจะทุกๆวันที่อุ้มมาปุ๊บ แล้วก็จะมาดูไหนป๊าป๊าอยู่ไหนมามีอยู่ไหน เราทำอะไรเขาก็จะมอง history เขาก็จะมอง world map เขาก็จะมอง souvenir หรือมีความเป็น unique piece ต่างๆ ที่อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนั้นเฟยก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นอะไรที่ที่น่าสนใจแล้วก็ unique แล้วก็แตกต่าง ทีเนี้ยพอมาถึงบ้านลูกปุ๊บ พอมาถึงพอเราคลอดลูกแล้วลูกโตเริ่มโตขึ้น สามีเฟยเขาก็แยกมีมีไอเดียที่อยากจะแยกโซน เพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่พ่อแม่มีโซนโซนหนึ่งลูกมีอีกโซนโซนหนึ่งมันน่าจะดีกว่าทุกอย่างมารวมกันหมด เพราะว่าเอออยากให้เขาเนี่ยปลอดภัย แล้วก็มีการ develop imagination แล้วก็ creativity ได้ดี ยกตัวอย่างเช่นบ้านเนี้ยบ้านของแฝดเนี่ยพื้นสังเกตได้เลยว่าจะเป็นพื้นที่เขาสามารถคลานและล้มได้และไม่เจ็บ ทุกๆอย่างจะเกิดความเป็นโค้งมนแล้วไม่แหลมไม่ชน หรือแม้กระทั่งเพดานเนี้ยนะคะเขาก็มีไอเดียของเนี่ยจะมีติดเมฆแล้วเปลี่ยนได้ สองร้อยห้าสิบ สีคือทุกอย่างเป็น home automation หมด สั่งสั่งผ่าน Google แล้วบอกว่าจะเอาสีอะไร อย่างเช่นถ้าถ้าอยากให้เป็นสีฟ้าสีชมพูก็ สองร้อยห้าสิบ สีก็เลือกไป Home Automation ให้มีการเปิดเพลงทุกเช้าเป็น classical music หรือ whatever อะไรก็ก็ว่าไป เป็นโซนของเด็กไปเลย แล้วก็จะสังเกตได้ว่ามีเมฆ มีนก มีเขาสองคนนั่งอยู่ ถ้าในห้องเขาก็จะมีโคมไฟที่เป็นตัวเขาเป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง หรือแม้กระทั่งก่อนเดินเข้าบ้านเนี่ย ก็จะเห็นป้าย ซี ซี Twins ก็คือ represent ความเป็นเขาสองคน อันนี้คือโซนลูกไปเลยนะคะ แต่ถ้าโซนพ่อแม่ก็คือจะจริงๆมันมีโลโก้ เอฟ ที ก็คือเฟตินะคะ พอเปิดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นเหมือนอีกอารมณ์หนึ่งเลย บ้านก็จะไม่ใช่อารมณ์ด้านลูก เรารู้สึกว่าเวลาพ่อแม่ก็ต้องมี quality time ที่อยู่ด้วยกัน ลูกเขาก็ต้องมี quality time ในแบบฉบับของเขา ไม่ใช่ในแบบฉบับของเรา ดังนั้น home ในวันนี้ definition ของเฟยในวันนี้เนี่ย เฟยก็จะเห็นถึง ถึงการใส่ความเป็นเราเข้าไปอยู่ในบ้านนั้น ความเป็นผู้อยู่อาศัยก็คือลูกของเฟยเข้าไปอยู่ในบ้านนั้น ถ้ามันต่างกันเราก็เลยแยกโซนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเกิดความลงตัวที่สุด ความสุขของเฟย์ในชีวิตนะคะ ในวันนี้เนี่ย อืม มันก็น่าประทับใจเหมือนกันว่าเวลาทุกๆครั้งที่เฟย์นึกถึงว่า เอ๊ะ what makes me happy today คือมันเปลี่ยนไปอีก แต่ก่อนเนี่ยเฟย์นึกว่าการที่เฟย์ได้ใช้ชีวิตใน way ที่เฟย์เคยคิดว่าเฟย์ happy แล้วคุ้นชินแบบเนี้ย เออ มันคือที่สุดของความสุขเฟย์ละ แล้วมันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ทรมาน แล้วมันต้องเป็นสิ่งที่เราเคยตั้งตามเป้าหมายเราไว้ อันนี้คือก่อนมีลูกนะคะ แต่พอมาหลังมีลูกปุ๊บเนี่ย เฟย์เชื่อว่าทุกๆคนที่มีลูกแล้วจะทราบว่าการมีลูกไม่ง่าย แล้วไม่ใช่เป็น pleasant journey มันคือ painful and torture torturing journey ในบางขณะในบางช่วง มันมันเหนื่อย มันไม่ได้ง่าย แต่สุดท้ายพอเฟยมามองย้อนกลับทุกๆครั้งที่เฟยมองลูกเฟยอะ เราเห็นเขายิ้ม เราเห็นเขาหัวเราะและมีความสุข มันให้ความสุขกับตัวเฟยเองแล้วก็สามี ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มากๆ เพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าการที่เราให้คนคนหนึ่งแล้วเวลาเราเห็นเขามีความสุขแล้วเราจะมีความสุขได้ขนาดนี้ทำให้เฟยเข้าใจคุณพ่อคุณแม่เฟยเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ความสุขของเฟยเนี่ยคือนอกเหนือจากที่เราเราได้ achieve target ต่างๆที่เราตั้งไว้แล้วสำหรับส่วนตัวหรือว่าในหน้าที่การงานเห็นทีมก่อนหน้านี้เฟยอาจจะเห็นทีมแล้วประสบความสำเร็จเฟยก็จะ happy ถ้าเฟยมี staff คนไหนที่ด้อยพัฒนาแล้วเฟยสามารถพัฒนาเขาให้ขึ้นมาเก่งได้เฟยจะรู้สึกฟินมากๆ happy มากๆในวันนี้นอกเหนือจากตะกี้ที่เฟยพูดมาทั้งหมดอย่างเช่นคนที่อยู่ในวงจรชีวิตเฟยนะคะ cycle คือคุณพ่อคุณแม่เพื่อนหรือว่าพนักงานต่างๆเนี่ยอันนั้นก็ยังคงเป็นอยู่แบบนั้นแต่มีตัวเล็กๆเสริมขึ้นมาในชีวิตของเฟยก็คือลูกเฟยเองเนี่ยเฟยรู้สึกว่า ไม่ว่าในที่เฟยเคยได้ยินว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแต่ละวันถึงแม้เราจะท้อเราจะ ไม่มีความไม่สบายใจแค่มองหน้าเขาเราก็มีความสุข แล้วเฟยก็ยังเชื่อว่าในทุกๆวันถ้าเฟยทำให้เต็มที่แบบที่เฟยเล่าไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเฟยก็จะไม่ regret กับอะไรเลยแล้วพอเห็นลูกมีความสุขเฟยก็มีความสุขไปด้วยอะค่ะ